สวัสดีค่ะ พี่เพียงน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะ พี่น้องคะ วันนี้ป้าหมอมีเรื่องที่ภาคภูมิใจนะคะ ในเรื่องของงานอาชีพนะคะ ยูทูบเบอร์นะคะซึ่งวันนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็คือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่ทางยูทูบเบอร์นะคะ ที่ทาง YouTube มอบให้กับป้าหมอนะคะ แล้วก็รางวัลนี้ป้าหมอก็จะส่งต่อให้กับพี่น้องทุกคนนะคะ และก็ขอขอบคุณนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ซี ของป้าหมอที่ติดตามช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์มาตั้งแต่เริ่มนะคะ และก็บัดนี้แล้วก็ทาง YouTube นะคะ มอบรางวัลอันความภาคภูมิใจของพระ สำหรับพระหมอนะคะ หรือนักยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะอ่าโล่เงินนะคะสำหรับผู้ที่ติดตาม ตั้งแต่ หนึ่งแสน sub ขึ้นไปนะคะ พี่น้องนะ อันนี้ถ้าไม่ได้พี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ซี ของพ่อหมอทุกคนก็จะไม่ได้รางวัลนี้นะคะ เพราะฉะนั้นขอมอบรางวัลนี้ให้กับพี่น้องทุกคนเลยนะคะ โอเคค่ะ <laughs> วันนี้ดีใจดีอกดีใจนะคะ พี่น้องนะ ด้วยความภาคภูมิใจที่มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ในการทำในช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ แล้วก็ป้าป้าหมอก็จะทำหน้าที่นะคะในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะคะ และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นคิดว่าด้วยความเต็มความสามารถนั่นเองค่ะ พี่น้องค่ะค่ะอ่ะละในวันนี้นะเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องหนีช่องป้าหมอ <laughs> นะคะ เรามาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะ ในวันพรุ่งนี้พี่น้องแต่ละวันเกิดนั้นมีเรื่องอะไรบ้างที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ พี่น้องนะ มาดูกันค่ะ มาดูพี่น้อง นะคะ วันแรกก่อนนะ พี่น้องวันอาทิตย์นะคะ
น้องวันอาทิตย์
มีอะไรบ้างที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ในวันพรุ่งนี้ ค่ะ ขออนุญาตจับไพ่แทนพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ เปิดไพ่พร้อมกันเลยนะคะ อ่าคิดว่าน่าจะชัดดีนะ เห็นป้าหมอหัวแววเลย <laughs> นะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ เริ่มที่จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นเนาะนี่นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่ารอคอยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานกิจการอย่างมีความหวังนะคะ เดอะสตาร์อีกนิดนึงนะคะ พี่น้องนะทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีแล้วล่ะค่ะนะคะ และก็ณขณะนี้นะคะ ไม่ว่าจะส่วนงานของภาครัฐเอกชนนะคะ ก็พยายามนะคะ หาวิธีการแก้นะคะ ปัญหาช่วยเหลือนะคะ ให้กับพี่น้องทุกๆท่านอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเรา ในฐานะ <laughs> ที่เป็นผู้มีผลกระทบเนี่ยณขณะนี้ณขณะนี้ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ใจเย็นๆร่มๆนะคะ แล้วก็คิดบวกบวกเชิงบวกบวกเอาไว้ เพราะว่ามันกระทบหมดนะคะ ไม่ใช่แต่พี่น้องวันอาทิตย์นะ เพราะฉะนั้นเดอะสตาร์ก็เป็นเครื่องหมายการันตีนะคะไพ่ใบนี้นะว่าพี่น้องนั้นเนี่ย จะไม่เขาเรียกว่าไม่มีปัญหาที่มันล้มนะนะมันมีความหวังอยู่ไปถึงดวงดาวแน่แต่ค่อยๆนะเพราะว่าเดอะสตาร์นั้นเนี่ยเป็นแสงอ่อนๆนั่นเองค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการงานโชว์ในเรื่องของการงานมีความรู้สึกว่าบางท่านนั้นเนี่ย ตอนนี้อาจจะว่างงานหยุดงานพักงาน นะด้วยนโยบาย ของภาครัฐหรือนโยบายของหน่วยงานกิจการของเรานะคะที่ที่จะต้องหยุดหยุดก่อนนะในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องทำใจนะคะพี่น้องนะและอยู่กับปัจจุบันขณะให้ ให้มีความสุขเท่าที่จะทำได้นะคะพี่น้องอันนี้นะไม่ได้สอนนะคะพี่น้องนะเพียงแต่ว่าให้กำลังใจกันและก็เตือนสติหน่อยหนึ่งนะและก็ในเรื่องของการเงินนะคะรออีกนิดนึงนะเราก็จะมีงานทำงานก็ปกติแล้วก็ในเรื่องของกิจการก็จะปกตินะคะอีกไม่นานค่ะนะเราก็จะได้ทำงานได้ทำได้ทำงานแล้วก็ได้ดำเนินกิจการของเรานะในกรณีที่เป็นเจ้าของกิจการและจะมียอดเงินเข้ามานะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะเห็นไหมคะแปดเหรียญนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องของบริวารก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะคะพี่น้องนะยังคงที่จะเข้าข้างและก็ให้ความช่วยเหลือตามกำลังที่บริวารที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะ ที่จะพอที่จะช่วยเหลือเราได้นะคะอืมและมาดูว่าไพ่ยิปซีนะคะทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะในวันนี้ <coughs> ก็จะมี ว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องว่า ให้พี่น้องวันอาทิตย์นะคะใจเย็นๆร่มๆจริงๆด้วยนะคะอีกนิดนึงก็จะผ่านแล้วนะคะก็จะอุดมสมบูรณ์ด้วยไพ่ The World นะคะทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีจะอุดมสมบูรณ์กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะ เอาละมาดูเลขนำโชคนะคะมี เลขแปด มีเลขเก้ามีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดนะคะมีเลขแปดมีเลขเก้ามีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ
คะ
โอเคพี่น้องวันจันทร์นะ
ค่ะ
พี่น้องวันจันทร์นะคะมีความรู้สึกว่ารอคอยความหวังนะคะน่ารอคอยความหวังแล้วก็คิดการที่จะขยับขยายในเรื่องของการงานนะคะอืมมีโปรเจกต์งานแล้วก็คิดว่าสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ถ้าได้ลงมือทำอ่ะก็จะเห็นเม็ดเงินนะนะคะพี่น้องนะพี่น้องวันจันทร์เนี่ยเริ่มที่จะเห็นช่องทางนะเขาเรียกว่าถือโอกาสวิกฤตนั้นเนี่ยมองเป็นโอกาสใช่นะก็ ก็แนะนำอย่างนี้ค่ะพี่น้องคะทุกอย่างนั้นเมื่อมีวิกฤตแล้วเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเข้ามาเสมอโอกาสดีๆนะเพราะฉะนั้นในณขณะนี้ พี่น้องวันจันทร์นั้นถ้าเกิดว่าเรา กำลังเล็งในเรื่องของกิจการหรือการงานเนี่ย งานใดงานหนึ่งอยู่ให้ลงมือทำนะคะพี่น้องนะ มันก็จะได้เงินเข้ามานะคะนี่เห็นไหมคะรออีกนิดนึงก็จะได้เงินเข้ามานะส่วนเรื่องการเงินก็คืออย่างที่ว่านะคะสองถ้วยเนี่ยสองถ้วยก็คือยังไม่ช็อตในเรื่องของการเงินนะคะยังคงที่จะประคับประคองนะคะยังคงมีบริวารคนรักคนในครอบครัวนะคะลูกๆหลานๆยังช่วยคุณแม่คุณพ่ออยู่ <laughs> นะคะ ช่วยกันนะคะเมื่อเจอวิกฤตเนี่ยในส่วนครอบครัวจะช่วยได้เยอะนะคะก็คือรักสามัคคีช่วยเหลือกันนะมันก็จะโอเคนะคะนี่เห็นไหมคะอ่าบริวารทั้งลูกบุตรบุตรหลานหลานคนรักนะคะญาติสนิทมิตรสหายช่วยกันหมดเลยพี่น้องวันจันทร์นะเพราะฉะนั้นรอดนะคะพี่น้องนะเอาละทีนี้เรามาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ พี่น้องวันจันทร์นะ มาดูกันค่ะ พี่น้องวันจันทร์นะคะ มีเกณฑ์ที่ จะขยับขยายจริงๆด้วยนะคะบางท่านก็อาจจะกลับภูมิลำเนานี่แน่นะคะพักผ่อนนะคะพักงานนะแล้วก็หาช่องทางที่จะที่จะ ทำในระหว่างที่เราหยุดงานนะ อ่านะหรือไม่ก็อยู่กับครอบครัวนะคะประคับประคองกันก่อนนะคะมีมีเท่าไหร่ก็แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ก่อนนะคะพี่น้องวันจันทร์ <laughs> เอาเป็นแบบนั้นกันนะแต่ว่าเดอะฟูนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าพี่น้องวันจันทร์นั้นมองโลกในแง่ดีขึ้นนะคะพี่น้องนะอืมไม่ตึงเครียดมากมายแล้วประเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะคลี่คลายนะคะมาดูเลขนำโชคนะคะพี่น้องนะมีเลขเจ็ดมีเลขสองมีเลขหกแล้วก็มีเลขศูนย์นะคะมีเลขเจ็ดมีเลขสองมีเลขหกและก็มีเลขศูนย์นะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคาร
ดูกันค่ะ
พี่น้องวันอังคารนะ กลุ้มใจเครียดนะคะ วิตกกังวลนะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือการเงินก็แล้วแต่นะคะ พี่น้องนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าอึดอัดนะคะ แล้วก็รอโอกาสทองเข้ามา รอโอกาสดีๆ และในขณะเดียวกันก็รอเหตุการณ์อันที่ ร้ายๆเนี่ยให้มันผ่านพ้นเร็วๆนะคะ แต่ว่าเมื่อเรารอนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีความหวังและจะต้องใจเย็นๆร่มๆกับมันนะคะ พี่น้องนะ ไม่เครียดแน่ไม่ตึงเครียด และก็ไม่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะจบเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรืออย่างไรจะเลือกแบบไหนจะไปทางไหนนี่อย่างนี้นะคะอ่าแล้วก็มีความรู้สึกว่าเซ็งเบื่อหน่ายกับชีวิตซะเหลือเกินอย่างนี้ไม่ได้นะคะ พี่น้องวันอังคารเนาะอ่าอันนี้มันเป็นเพียงความวิตกกังวลของพี่น้องวันอังคารทั้งสิ้นนะ เพียงแต่ว่าเราคิดเยอะนะคะ คิดล่วงหน้าเอ๊ะมันจะรอดไหมจะเป็นแบบไหนต่อไปนี้มันจะยังไงอ่ะเป็นประมาณนั้นด้วยนะคะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราคิดเยอะเนี่ยเราก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ พี่น้องวันจันทร์เอ่อวันอังคารเนาะอ่า สุขภาพของเราจะไม่โอเคเอานะคะ พี่น้องนะโรคเก่าจะกำเริบนะ ตึงเครียดมากมายเนี่ยมันก็จะไม่โอเคจริงๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเพียงเป็นเพียงที่เราคิดนะคิดวิตกกังวลไปเองมากกว่านะคะ พี่น้องนะเอาเป็นแบบนั้นกันค่ะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีนะคะ ทักพิเศษพี่น้องวันอังคารเรื่องอะไรนะคะ เที่ยวนี้เรามาดูกันนะคะ พี่น้องวันอังคารที่ผ่านมานั้นเนี่ยมันไม่ได้แย่นะคะ เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราอย่าวิตกกังวลให้มันเกินเหตุนะคะ พี่น้องนะอ่าทำใจเย็นๆร่มๆในหลายๆเรื่อง ทักว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดี พลิกปาฏิหาริย์จะเกิดเร็วๆนี้นะคะ หมุนติ้วนะ กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ พี่น้องวันอังคารนะอืมทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นปกติจริงๆด้วยนะคะ แล้วก็มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ พี่น้องวันอังคาร มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขเก้า มีเลข มีเลขเก้า มีเลขเก้านะคะ มีเลขสอง แล้วก็มีเลขหนึ่งนะคะ มีเลขเก้า มีเลขเก้า มีเลขสอง แล้วก็มีเลขหนึ่งนะคะ พี่น้องวันอังคารค่ะ ค่ะ ต่อไปมาดูพี่บ้างนะคะ
วันน้องวันพุธ
พี่น้องวันพุธกลางวันเป็นแบบไหนมาดูกันนะคะ พี่น้องนะ อ่า พี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเนี่ยยังคงที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้อยู่นะคะ เห็นไหม เป็นพระราชินีถือ ถือดาบ แล้วก็มีความรู้สึกว่าอดทนนะคะ เข้มแข็งเหมือนกับพระราชินีไงคะ นี่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือเรื่องของการเงินก็แล้วแต่นะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะ แต่ว่าเขาบอกว่าให้ใจเย็นๆร่มๆนะคะ พี่น้องนะ อ่า อย่าตึงเครียด อย่าซีเรียสให้มันมากนักนะคะ อย่าเข้มแข็ง อย่า อย่าดุดันนะ <laughs> อย่าให้อารมณ์พาไปนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะไม่งั้นแล้วมันมันก็จะจะจะไม่ดีกับบริวารที่อยู่ใกล้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะพี่น้องวัน พุธกลางวันไม่ได้ช็อตเงินนะคะเพียงแต่ว่าเงินนั้นเนี่ย เข้ามาแล้วมันก็ มันก็จำเป็นที่จะต้องใช้ไปนะคะนี่อย่างนี้นะอ่าพี่น้องวัน พุธกลางวันนะคะมีเงินเข้ามาแต่ว่ามันยังไม่พอใช้นะเอาเป็นว่าให้พี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเนี่ยเอาแค่ว่าให้การเงินเข้ามาแล้วไม่ช็อตพอนะคะพี่น้องนะขณะนี้นะให้มีความกินดีอยู่ดีก่อนนะขณะนี้นะจะให้เงินเหลือเก็บนั้นมันยังก่อนนะคะให้ผ่านวิกฤตตรงนี้ไปก่อนนะคะอืมแต่ว่าพี่น้องวันพุธกลางวันสบายใจได้นะคะ มียอดเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะไม่ช็อตเนาะมาดูไพ่ยิปซีนะคะทักพิเศษพี่น้องวันพุธกลางวันนะเรื่องอะไรนะ มาดูค่ะ ทักพิเศษว่านะคะอืม ทักพิเศษว่าใจเย็นๆร่มๆนะคะ <laughs> นะคะสมถะ สมดุลนะคะปล่อยวางพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงนะคะนี่พระฤาษีนะ <laughs> เอาอย่างนั้นกันนะคะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่า ไพ่เนี่ยทักดีมากๆค่ะและเราก็จะเอาไหวเอาอยู่เอารอดนะคะทำใจเย็นๆร่มๆสมถะพอเพียงก่อนณขณะนี้นะคะมาดูเลขนำโชคนะคะ มี เลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขสี่แล้วก็มีเลขเก้านะคะมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขสี่แล้วก็มีเลขเก้านะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะ เอาละเดอะมูนขึ้นนะคะสี่ดาบขึ้น <laughs> นะวิตกกังวลเรื่องของการงานกิจการนะคะเรื่องของการเงินนะคะนี่บางท่านก็ นอนและนะคะนอนเป็นพระพระพุทธรูปเลยนะคะก็นอนอ่ะดีแล้วนะพักนะก็ถือว่าบางท่านนั้นเนี่ยอาจจะเออลาพักร้อนไปในตัวเพื่อให้สถานการณ์ต่างๆนั้นมันคลี่คลายนะ ตอนนี้นะขณะนี้นี่เรื่องงานเนี่ยบางท่านก็อาจจะว่างงานนะ ว่างงานคือยังไม่มีงานทำนะนะเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะต้องทำเพราะฉะนั้นนอนพักผ่อนไปก่อนค่ะและอย่าซีเรียสอย่าเครียดนะแล้วก็อย่าคิดมากนะถือว่า เอ่อถือว่าเป็นการพักผ่อนพักร้อนไปก็แล้วกันเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เราทำงานหนักๆนะคะพี่น้องวันพุธนะนี่บางท่านเป็นแบบนี้จริงๆนะคะบางท่านก็คงยังขยับกับเคลื่อนไปได้อยู่นะคะพี่น้องนะก็ตั้งอกตั้งใจทำมันให้ดีที่สุดนะคะ และก็ส่วนบริวารยังคงเกื้อหนุนคนรักยังคงที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางคืนเป็นอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องบริวารยังคงเข้าข้างพี่น้องวันพุธกลางกลางคืนเป็นอย่างดีนะคะ พี่น้องนะ มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ ไพ่ยิปซี ทักพิเศษว่านะ มาดูกันว่าทักว่า แน่ The Devil อ่า ในไพ่ตัวนี้เนี่ยเป็นการวิตกกังวลครุ่นคิดเพราะว่าขึ้น The Moon เมื่อตะกี้นะคะ แล้วก็หมกมุ่น เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ อ่าโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องวันพุธกลางคืนนะ อ่าณขณะนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้นอนนิ่งๆก่อนอ่าอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะอย่าเพิ่งไปขยับขยายกิจการ อย่าเพิ่ง เอ่ออะไรอะเขาเรียกว่าอย่าเพิ่งหาความเดือดร้อนใส่ตนเองนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่า มีการหาเงินในทางที่ไม่ถูกต้องนักเนี่ย นะณขณะนี้นี่ก็ก็ไม่ได้ก่อนนะคะพี่น้องนะมันไม่โอเคนะแล้วก็เขาบอกว่าห้ามเกิดความโลภลุ่มหลงลุ่มหลงมัวเมาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยไม่ได้นะคะพี่น้องนะเอาเป็นว่าเตือนไว้ว่าเป็นแบบนี้ก่อนค่ะแล้วก็ระวัง สุขภาพของตัวเองด้วยนะคะพักผ่อนเยอะๆนะทำใจเย็นๆค่ะและทุกอย่างก็จะดีคลี่คลายไปในทางที่ดีหมดนะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ อ่ะมาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขหนึ่งมีเลขแปดมีเลขสี่ แล้วก็ มีเลขหนึ่งมีเลขแปดมีเลขสี่แล้วก็มีเลขสาม นะคะมีเลขหนึ่งมีเลขแปดมีเลขสี่แล้วก็มีเลขสามค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างนะคะเป็นแบบไหนมาดูกันนะพฤหัสบดีนะคะ
วัน พี่น้อง
อ่าเรื่องการงาน ก็มีความรู้สึกว่า ในการงานก็ยังคงทำงานปกติอยู่นะคะแต่ว่าบางท่านก็อาจจะเดินทางนะคะ ไปทำงาน หรือไปทำงานนอกสถานที่อย่างนี้ยังยังยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะสำหรับเรื่องของการงานนั้นเนี่ยถ้าขึ้นสองไม้เท้าเนี่ยยังคงที่จะทำงานเป็นปกตินะคะสำหรับหลายท่านนะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะส่วนเรื่องการเงินนะขึ้นซาตานนะ The Devil นั้นก็คือมีความวิตกกังวลครุ่นคิดนะคะ หมกมุ่นนะคะแถม มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินถ้ามีนะพันธะเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องวันพฤหัสบดีเนี่ยก็ปล่อยวางนะคะปานีปานอมเจรจาพักหนี้ก่อนถ้าถ้าเรามีปัญหาเรื่องของการการเงินณขณะนี้นะคะ และก็ในส่วนของบริวารก็อย่าหาความเดือดร้อนใส่บริวารเอ่อใส่ตัวเองนะคะคือณขณะนี้เราจะไปช่วยในเรื่องที่มันเกินกำลัง ไม่ได้นะคะพี่น้องนะเนื่องจากว่าเราต้องช่วยตัวเองเนี่ยให้รอดก่อนนะเราช่วยบริวารแล้วทำให้เราเดือดร้อนติดดาบแบบนี้เนี่ย มันมันก็ก็ไม่ดีนะเนื่องจากว่าสถานการณ์แบบนี้ ต้องช่วยเหลือตัวเองเนี่ยให้รอดก่อนค่ะนะคะอ่าเราถึงจะช่วยเหลือคนอื่นได้นะถ้าเราไม่รอดเนี่ยเราไปช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย มันก็ยิ่งหนักนะอ่ะโอเคนะสำหรับแปดดาบนะและมาดูว่าพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะ ไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะมาดูกันค่ะ ทักพิเศษว่า อ่าทักพิเศษว่าให้รอนะคะพี่น้องนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีอีกเร็วๆนี้นะคะเดอะสตาร์เนาะอ่าสิ่งที่ได้คิดหรือได้ลงมือทำก่อนหน้านี้ จะเจอกับ คำตอบนะคะทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วล่ะค่ะนะคะอ่าเพราะฉะนั้นพี่น้องวันพฤหัสบดีใจเย็นๆร่มๆนะ <laughs> เอาเป็นแบบนั้นกันค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขห้ามีเลขแปดนะคะมีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขห้ามีเลขแปดนะคะ พี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างเอาละพี่น้องวันเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันศุกร์สุขทุกวันทุกวันนี่ยังมีพลังอยู่ <laughs> สู้ไม่ถอยใจร้อนมุ่งมั่นตั้งใจนะทำกิจทำการนะเหมือนกับเด็กๆเห็นไหมคะมีพลังมีไฟเออมันก็ต้องเป็นแบบนี้สิคะนะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของการเงินก็คงยังวิตกกังวลอยู่นิดๆหน่อยๆนะคะแล้วก็มีความคิดย้อนหลังนะ <laughs> เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะเป็นคนแก่ไม่ได้นะคะพี่น้องวันศุกร์เนาะอืมและก็ทั้งบริวารคนรักนะคะดีมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะน่าเดอะซันนะเราก็จะได้รับการช่วยเหลือมีโชคมีลาภกับบริวารคนใกล้ชิดนะคะเป็นอย่างดีพี่น้องวันศุกร์ดีค่ะนะไม่มีอะไรนะพี่น้องวันศุกร์นี่ดีนะคะส่วนกระแสยังไงไม่รู้นะ <laughs> นี่อย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องวันศุกร์ยังคงที่จะโอเค นะเอาเป็นแบบนั้นกันค่ะมาดูว่าไพ่ยิปซี ทักพิเศษพี่น้องวันศุกร์เรื่อง อะไรบ้างนะคะ อืม ทักพิเศษว่า ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพค่ะนะ มีโรคประจำตัวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะกำเริบเนื่องจากว่าเราวิตกกังวลก่อนหน้านี้สะสมตึงเครียดนะคะพี่น้องวันศุกร์เนาะอ่าและก็ ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะตอนนี้พี่น้องวันศุกร์เก็บตัวนะจ๊ะนะเออมันอาจจะไม่เป็น โควงโควิดนี่ไม่เป็นหรอกนะคะแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะเป็นหวัดธรรมดาหรือโรคเก่าภูมิพงภูมิแพ้ของเราเนี่ยมันจะกำเริบ ประเดี๋ยวมันจะไม่มีภูมิต้านต้านทานนะคะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันศุกร์นะ อยู่นิ่งๆนะเก็บตัวนะเก็บตัวซะช่วงนี้นะคะอ่าหรือแฮงแมนขึ้นนี่ก็คือระมัดระวังเรื่องของสุขภาพและความวิตกกังวลลงนะคะเอาเป็นแบบนั้นกันมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขห้ามีเลขหนึ่งมีเลขเก้านะคะมีเลขหนึ่งมีเลขห้ามีเลขหนึ่งมีเลขเก้านะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะ
พี่น้องวันต่อไปมาดู
เสาร์บ้างโอเค พี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนบ้างเนี่ยอืม พี่น้องวันเสาร์โอเคนะคะพี่น้องวันเสาร์เนี่ยหลายท่านยังคงที่จะทำงานอยู่นะคะยังคงที่จะประคับประคองในเรื่องของกิจการของตัวเองอยู่นะคะพี่น้องนะซึ่งป้าหมอคิดว่าเป็นเรื่องดีนะคะอ่าใครมีงานทำอยู่ณขณะนี้เนี่ยทำให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็เกาะงานเอาไว้นะคะเกาะกิจการเอาไว้ประคับประคองนะคะเออประเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นไม่หนักแล้วล่ะค่ะนะคะแล้วก็พี่น้องวัน เสาร์นะยังคงมีบริวารมีคนอุดหนุนในเรื่องของการงานอยู่นะคะผู้หลักผู้ใหญ่หัวน้องหัวหน้ายังคงต้องการพี่น้องวันเสาร์อยู่นะคะพี่น้องนะเอาเป็นแบบนั้นกันส่วนเรื่องการเงินก็ประคับประคองนะงานเงินได้มาจากการงานนะคะเกาะติดงานเอาไว้แล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดเราก็ยังยังมีเงินเข้ามานะคะถึงแม้ว่าจะมีภาระก็ตามนะคะแต่เราไม่ไม่ขาดเงินหรือไม่ช็อตเงินนะคะพี่น้องวันเสาร์นะคะบริวารก็ ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะคะพี่น้องนะยังไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรอยู่นะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะขึ้นไม้เท้าไม้เท้าภาระนะคะแต่ว่าสู้ไหวสู้เว้ยเนี่ยนะคะเอาไหวเอาอยู่เอารอดหมดเลยนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันเสาร์เรื่องอะไรนะคะเอาละนะรู้สึกว่าพี่น้องวันเสาร์ก็ดีพี่น้องวันศุกร์ก็ ดีนะคะเริ่มที่จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นปรับสภาพของตัวเองได้แล้วณขณะนี้นะคะเพราะฉะนั้นทักพิเศษเดอะซัน นะพบทางออกทางสว่างนะคะปาฏิหาริย์จะเกิดกับผู้ที่เกิดวันเสาร์ไม่พูดมากเจ็บคอค่ะเพราะว่าได้ไพ่ดีสุดๆเลยนะคะพี่น้องวันเสาร์นะคะโอเคเลยค่ะเอาละพ่อหมอขออวยพรให้พี่น้องของป้าหมอทุกวันเกิดนะคะเฮงเฮง เฮงเฮงสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะหนังเหนียวทุกคนค่ะไม่ตาย <laughs> สวัสดีค่ะ